สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมิวหากินแบบวิถีลาวเนาะมาพ้อกับแม่น้องมิวมื้อนี้คือเก่าเนาะทุกคนแม่น้องมิวก็สิไปหากินเนาะมื้อนี้มีโอกาสได้ไปหากินสิไปหาขุดหอยเดื่อทุกคนเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้วันนี้มาเบิ่งนำกันว่าหอยเดื่อยามนี้มันอยู่แบบใดเนาะไปไปเบิ่งนำกันกับแม่น้องมิวสิพาไปจักสิมานหรือบ่แล้วเนาะกำลังสิไปมื้อแลงแม่น้องมิวก็ไปกับหลานสองคนเนาะมื้อนี้ไปเลาะแคมดอนเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดแคมป่าแล้วเนาะนี่เราก็สิได้เข้าไปหาแถวทางในเนาะแม่น้องมิวก็หาบ่เก่งคือเขาดอกเนาะแต่ว่าอยากไปเนาะม่วนเคยมาหานำเขาเจ้าหาตามอันนี้นะทุกคนตามปวกโพนปวกเนาะโพนปวกหรือว่าโกนไม้เนาะเขาเจ้าจะมักหาแบบนี้เนาะทุกคนมันจะเป็นหูเข้าไปเนาะนี่เป็นหูแบบนี้เลยหาตามตีนโพนอย่างเนาะใช้แล้วก็คู่กระตา
โอ้ใส่ถุงเสือ
ใส่ทงเอาโอ้เบิ่งเนี่ยทุกคนเพิ่นได้แล้วได้พุ่นเนาะไปแม่น้องมิวกำลังมาบ่ทันเห็นพ่อฮู้พ่อควายเลยนี่หรือว่ามันสิอยู่ในโกนไม้แบบนี้นะทุกคนเนี่ยเบิ่งเนาะนี่เนาะหูแบบนี้นะทุกคนนี่มันสิเป็นอยู่ตามเหงาไม้แบบนี้เนาะนี่นี่แม่น้องมิวขุดลงไปเนาะสิมีจักหน่วยเด้เนาะน้องมิวก็บ่เคยได้ค่อยได้ขุดซ้ำนี่พออะไรทุกคนนี่หมักหอยจักสิจักหน่วยเนาะนี่หอยนี่เนาะโอ้นี่ทุกคนหอยเรือเนาะนี่คือว่าเห็นหน่วยเดียวเนาะได้ด้วยเดียวทุกคนหูนี่นี่เนาะเอาไว้ต่อไปไปเบิ่งบนไว้อีกพอแล้วเนาะทุกคนหูเนาะมันสิมักอยู่ในโพนกระโตดหรือว่าโพนปวกแบบนี้เนาะเดี๋ยวแม่น้องมิวสิขุดเบิ่ง หอยอยู่ข้างใน เบิ่งสิแหย่เอา ใส่คันคอกอเนาะเพราะว่ามันอยู่เลิกนี่ นี่หน่วยบักใหญ่มันทุกคน นี่หอยเดื่อ ว้าตัวใหญ่อะดิ เบิ่งนี่ มีจักหน่อยเด้เนาะ เบิดแล้วเนาะ ได้หน่วยเดียวทุกคนโกนน่ะก็ได้หน่วยเดียวเนาะ แม่น้องมิวมื้อนี้เพาะแต่โกนละหน่วยเนาะแต่ว่าเขาเจ้าไปหาโกนสี่โกนห้าได้ ตอนนี้ก็แม่น้องมิวออกจากป่าหอยแล้วเนาะ เพราะว่าความตั้งใจมื้อนี้ก็เลาะหาหอยนำแล้วก็สิไปเบิ่งเฒ่านำนะทุกคนเนาะเพราะว่าหลานก็เมื่อยแล้วผู้ชวนเมื่อแหละ เบิ่งหน้า <laughs> เลาะเนาะตามป่าตามดงเด็กน้อยบ่เคยไปคือหมู่เฮาเนาะ เมื่อยง่าย แม่น้องมิวสิเลาะไปเบิ่งเฒ่าก็สิได้เลาะโคกเมื่อเนาะ ส่วนหอยก็เลาะบ่ได้ไกลปานใดเนาะเลาะหาแถว หิมๆดอนน่ะเนาะ แม่น้องมิวก็หาบ่ค่อยเก่งคือเขาแหละ เนาะ ตอนนี้แม่น้องมิวก็มาฮอดหนองเฒ่าเนาะแต่ว่าคือสิแม่นเป็นวันศีลหรือวัน <laughs> อิหยังจักอย่างนี่แหละเฒ่าเน่าเบิดนะทุกคนนี่ จักว่าวันศีลจักว่า วันอิหยังเนาะแม่น้องมิวก็บ่ได้เบิ่ง ปฏิทินเนาะมาเอาเลยเบิ่งแหน่ มันเน่าเนาะ เป็นแผ่นอยู่ ปกตินี่เป็นเงาเป็นเงาอยู่ครึ่งกลางเนาะ น้องก็แคมดอนนะทุกคน บ่ได้ใกล้เถียงคนไหนแคมป่าเนาะนี่ สะอาดน้องดุดใหม่ๆ เนาะ แต่ว่าเสียดายมาบ่ถูกยามเนาะ นี่ โอ้ย น่าเสียดายเนาะเตรียมถุงมาบักใหญ่ๆมันสิมาใส่เฒ่านะเพราะว่าแต่ละเทื่อก็มาเอาอยู่นี่เนาะ หลายเด้อทุกคนเป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะแต่ว่ามามื้อนี้บ่ได้กินซ้ำ <laughs> ไปเฮาสิเลาะหาตัวอื่นเมื่อแหละ ขุดเขียดขุดกระปูก็ว่าไปขาเมื่อเนาะเมื่อยเลยไปเมื่อ
สาวอยากกินข้าว
อยากกินข้าวแล้วไปไป หลานก็อยากกินข้าวพอหลานแหล้วเนาะ มันก็สิหม้อๆเพนั่นแหละนี่ก็ได้เนาะ ไปเฮาก็หาเลาะขุดเขียดขุดกระปูมาเลยเนาะไทยกระปูก็ขุดกระปูมื้อนี้บ่มานแล้วมื้อนี้หอยก็บ่ได้อีเฒ่าก็บ่ได้ <laughs> เดือนฮอดซ่าแล้วเนาะนี่เบิ่งในผลงานมื้อนี้ทุกคนได้หอยสองหน่วยนี่ <laughs> สองแหนงเนาะนี่ยายเพิ่นปอกเลยสิแกงหน่อไม้สองอันนี่แหละมื้อนี้ใส่เห็ด
เอาน้ำใส่กระซ้ามาเนี่ยไทย
เนาะ บ่มานแล้วมื้อนี้เนาะ
ได้จะหนึ่งนั่นไทย
ได้หอยสองหน่วยกับได้หน่อไม้นี่แหละมื้อนี้แม่น้องมิวก็สิแกงหน่อไม้นี่เนาะแกงหน่อไม้
ไทยลานไทย พยาลูกมานะลูกข้าง
ได้มามื้อนี้เนาะ แกงใส่เขียด
เขาลำให้
แล้วก็ใส่เห็ดบดที่แม่น้องมิวได้มาเนาะ
ลูกเอาให้ลูกอีสานอยากลูกไม่ไม่
ดีแน่แต่ได้หน่อไม้สองยอดเนาะพอได้มาแกงเพลเนาะฉันก็บ่ได้กินอาหารเที่ยงมื้อนี้บ่มีหยังเลย <laughs> จั่งซี้ล่ะเนาะทุกคนไปหากินเนาะบาดมานก็มานบาดบ่มานก็บ่ได้อิหยังเลยได้เนาะก็บ่แม่นสิว่าได้เสมอไปได้เนาะพับแล้วก็ได้หลายเติบอยู่เด้เพราะว่ามันเป็นหน่อเนาะหน่อเหี่ยว
เดี๋ยวเป็นลมกง
นี่ นี่หมอโพดแล้ว
มันเองเป็นคนมาเอา
นี่หมอโพดแล้ว
มันเองเป็นคนมาเอาเหลือนทำไปเลยลูกผมยังไม่เห็นว่ามันคืออย่างเป็นโทรศัพท์ขนาดกินมันยังคือมือหนึ่งกินมือหนึ่ง
โอ้ยเขาเก่งอะ
มาเอาเลยมันอะไรนั่งเบื่อ
น้อยบอกมันเก่งไหนอาจจะอ่านจะว่ามีไหน
เอ๊ะจะมาลงแล้ว
ให้อาจารย์มา
นั่นคือฝังจุกนั่นนั่นคือร่างหมอยังกินโลก เนี่ยบอโทร
อย่าไปเล่นนะอย่าไปเล่น
การกับไปเหี้ยว่างพักว่างมี
อื ม มาทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้เนาะ
อยากจะ จะลิงโทรศัพท์แต่ก็บ่เตะปาก
มันจะ
ฮะ
มันเป็นอย่าง
ถ้ากระสีขึ้นงามๆเนาะ มันได้ลูกของมันบ่จอยโคตูนเนาะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
หยาไม่ลาย
มันบ่เลือกหยาเนาะ
อืม มันหลอกขึ้นนะอ่ะมันกับเขาก็ บ่ได้ปล่อยลูกลูกบ่อ้ว
เบิ่งไปไปอยู่นาทียังของหันแล้วเบิ่งปวดปวดปวดเจ้าของหัว
อืม กินเบิดนะ บ่าวได้ไปลายก็สิบ่ได้นอนคืน
อะไร
ไปนอนมันก็ตัดเรื่องนี้ ข้าวอีกปุ๊บ เดี๋ยวมา ไปที่โซน
จักไผ่ผู้บ่าวนี่ใช่เด้ก็ผู้อยู่ในหันน้ำไผ่นั่น
ลูกไปอ่ะ
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะแม่น้องมิวก็สิขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะฝากติดตาม ในคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคนพอได้ให้แม่น้องมิวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ บ๊ายบาย